ครับนี่เป็นการทดสอบตัว วัดอุณหภูมิและความชื้นนะครับ โดยที่เราจะใช้ บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับตระกูล ของไมโครชิปนะครับ เป็น PIC นะครับ สิบหก เอฟ แปดแปดเจ็ด นะครับ นะฮะตัว output ที่เราจะทำการควบคุมตัวอุปกรณ์นะครับ เราจะใช้เป็น relay นะครับ ห้า โวลต์นะครับ ตัวนี้ สอง ตัวด้วยกันนะครับ คือสอง output นะครับ ผมได้แยกตัวรีเลย์ที่ใช้ควบคุมนะครับ เป็น สอง ตัวด้วยกัน ตัวหนึ่งตัวที่ผมเขียนด้วยเป็นตัว T เนี่ยนะครับ ตัว T ด้านบนเนี่ยฮะนะตัวนี้เป็นการควบคุมด้วย ตัวนี้จะควบคุมโดนควบคุมด้วย ค่าอุณหภูมินะครับ ส่วนตัว M เนี่ยครับ ตัว M ตัวนี้นะครับ เป็นการเป็นตัวที่จะได้รับการควบคุมจากตัวเซ็นเซอร์วัดความชื้นภายในดินนะครับนะครับ ซึ่งว่าเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็คือใช้วัดความชื้นของดินนะครับ นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ ใช้วัดอุณหภูมิภายในอากาศนะครับ หรืออาจจะวัด ในน้ำด้วยก็ได้นะครับนะฮะ นะตัวนี้ผมจะทำการทดสอบนะครับ โดยที่จะมีหน้าจอแสดงผลเป็น แอล ซี ดี สิบหกคูณสอง นะครับ นะฮะ นะตัวนี้ก็คือตัวแสดงผลนะครับ เนื่องจากว่า ตัวนี้ใช้ในการทำการทดสอบให้เห็น ผลได้ชัดเจนนะครับ เราจึงใช้ แอล ซี ดี มาแสดงผลนะครับ ซึ่งว่าชิ้นงานจริงนี้ ที่จะส่งไปให้นะครับ จะไม่มี แอล ซี ดี ตัวนี้ติดไปนะครับ แล้วก็ตัว burn ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นชุด burn นะครับ นะฮะ แต่เมื่อเราส่งไปเราจะทำการถอดออกนะครับ โดยที่จะไม่มีตัวพวกนี้ประกอบไปนะครับ นะฮะ จากนั้นผมจะทำการ ทดสอบนะครับ ในขณะนี้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าค่าอุณหภูมิและความชื้นนะครับ ตอนนี้ค่าอุณหภูมินะครับ และความชื้นอยู่ที่ สามสิบ นะครับ แล้วก็ค่า ตัว
ความชื้นสิบสอง
ความชื้นอยู่ที่ สิบสอง นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมจะทำการทดสอบตัวความชื้นก่อนนะครับ โดยทำการเสียบตัวความชื้นนี้ลงไปในดินที่มีความชื้น นะครับ นะฮะ ตอนนี้สังเกตได้ว่าค่าความชื้นก็จะโดนวัดออกมาทางแสดงผลผ่านจอ แอล ซี ดี นะครับ
เปอร์เซ็นต์มาก ความชื้นสูง
ครับ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าค่าเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นนะครับ แสดงว่าความชื้นมีมากขึ้นนะครับ นะฮะ ถ้าค่าเปอร์เซ็นต์น้อย ค่าความชื้นจะมี น้อยลงนะครับ ในในตัวโปรแกรมนี้ได้กำหนดไว้ว่าหากค่าความชื้นเนี่ยครับ มีค่าถึง เก้าสิบ นะครับ ตัวรีเลย์ที่ทำงานอยู่เนี่ยครับ มันต้องหยุดทำงานนะครับ เนี่ยผมจะทำการเอาน้ำนะครับ น้ำเนี่ย นะทำการ ลดลงไปในดินนะครับ เพื่อเพิ่มค่าความชื้นนะครับ เราสังเกตได้ว่าค่าความชื้นจะโดนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ เนื่องจากว่าตัวน้ำเนี่ยได้การกระทบตัวเซ็นเซอร์นะครับ นะฮะซึ่งค่าความชื้นเนี่ยจะ สูงเกินกว่าที่เรากำหนดไว้ครับ ตัวรีเลย์ตัว M เลยหยุดทำงานนะครับ นะฮะ แต่เมื่อค่าความชื้นตัวนี้นะครับ มีค่าต่ำกว่าที่เรากำหนดก็คือ แปดสิบ นะครับ ตัวรีเลย์ก็จะทำงานนะครับ ผมทำงานดึงตัวค่าความชื้นออกนะครับนะฮะ นะครับ อ่าทีนี้ผมจะทำการทดทดสอบอุณหภูมินะครับ ตัวที่จะทำการทดสอบอุณหภูมินะครับ ผมจะทำการลดความชื้นมันก่อนนะครับทำความลดความความ ความร้อนของตัวเซนเซอร์นะครับ ตอนนี้เซนเซอร์ได้รับค่า อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับนะฮะตอนนี้จะวัดค่าออกมาเป็นเซลเซียสนะครับ เป็นหน่วยเป็นเซลเซียสนะฮะทีนี้เรามาดูนะครับ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นตัวรีเลย์ที่ผมเขียนตัว T ตัวนี้ไว้ที่โดนควบคุมด้วยอุณหภูมินะครับ จะทำงานขึ้นมานะครับ
อุณหภูมิ สามสิบทำงาน
เมื่อ อุณหภูมิถึง สามสิบห้า นะครับ ตัวตัวรีเลย์ก็จะ ทำงานนะครับ นะโดยผมจะใช้ไฟนะครับ เป็นตัวทดลองเพื่อที่ว่าจะรวดเร็วต่อต่อการทดสอบทดสอบนะครับ นะฮะเราจะเห็นนะครับ เมื่ออุณหภูมิสูงถึงเกิน สามสิบห้า ขึ้นไปนะครับ รีเลย์ก็จะทำงานนะครับ นะฮะ แต่เมื่ออุณหภูมิลดต่ำกว่า สามสิบ นะครับ ต้องลดต่ำกว่า สามสิบ นะครับ รีเลย์ถึงจะหยุดทำงาน เนี่ยสามห้า สามสี่แล้วนะครับ ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ต่ำกว่า สามสิบห้า แต่รีเลย์ก็ยังคงทำงานอยู่นะครับ นะมันต้องต่ำกว่า สามสิบ นะครับ ตามขอบเขตที่ได้เขียนไว้นะครับ โอเคครับ ท่านี้ก็เป็นสิ้นสุดการทดลองของตัวอุปกรณ์อุณหภูมิวัดอุณหภูมิและความชื้นนะครับ ขอสิ้นสุดการทดลองเพียงเท่านี้ครับ